สวัสดีค่ะ พบกันใน คลิปที่7นะคะ คลิปนี้จะมาต่อกันในแถวที่8นะคะ แถวที่8เราจะเริ่มต้นโดยการเลื่อนห่วงมาเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนห่วงมาข้างหน้าแบบนี้ จากนั้นขึ้นต้นแถวด้วยโซ่3เย็บ โซ่3กั้น เย็บ2ครั้ง โซ่5พันหัวเข็ม เย็บ2ครั้ง โซ่2ไม่ใช่นะคะโซ่3เย็บ2ครั้ง แบบนี้นะคะ โซ่5แถวนี้จะเป็นโซ่5นะคะตรงนี้แล้วก็ x โซ่4 x โซ่4 x โซ่4 x แถวนี้จะเหลือช่องที่เป็นช่องแบบนี้นะคะที่เป็นโซ่4แล้วก็ x นะคะ เหลืออยู่3ช่องนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีก1ช่วงลายนะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็ โซ่5เย็บ2ครั้ง โซ่3เย็บ2ครั้ง โซ่5เย็บ2ครั้ง โซ่3เย็บ2ครั้ง นะคะ จากนั้นก็โซ่5 X โซ่4 X โซ่4 X โซ่4 X นี่นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนมาถึง ตรงนี้นะคะ เราก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวตรงนี้นะคะแล้วก็จบแถวด้วยโซ่5เลื่อนห่วงติดกับโซ่3ที่เราเริ่มต้นตรงนี้ แบบนี้นะคะ เลื่อนเข็มกลัดขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่9ก่อนจะขึ้นต้นเราก็เลื่อนห่วงมา2ครั้งเหมือนเดิม ขึ้นต้น ด้วยโซ่3 F โซ่3 F 2ครั้ง โซ่4 1 2 3 4โซ่4เราก็ X ลงในช่องตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้ โซ่3 X ลง โซ่4โซ่4แล้วก็ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิม F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง นี่นะคะจะได้แบบนี้แถวนี้ จากนั้นเราก็ทำโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6โซ่6แล้วก็ x ลง โซ่4 x โซ่4 x แถวนี้จะเหลือช่องโซ่ที่ทำโซ่4นะคะเหลืออยู่2ช่องนะคะ โซ่6 F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง โซ่4 X โซ่3 X โซ่4 F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง นี่นะคะแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ถักมาจนถึงจะจบแถวตรงนี้เราก็โซ่6ไว้นะคะแล้วก็มาเลื่อนห่วงติดกับโซ่3ที่เราเริ่มต้น จบแถวที่9แล้วก็เลื่อนห่วงไป2ครั้งเหมือนเดิม นี่นะคะ จบแถวที่9ต่อไปจะเป็นแถวที่10แถวที่10เราก็จะขึ้นต้นเหมือนเดิมนะคะ โซ่3 F โซ่3 F 2ครั้ง โซ่7 1หรือไม่ใช่นะพูดผิดนะคะเมื่อกี้ไม่ใช่โซ่7โซ่4นะคะ1 2 3 4โซ่4แล้วก็ F ลงในช่องตรงนี้นะคะ5ครั้ง1 2 3 4 5โซ่4 F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง นี่นะคะจะได้แบบนี้ พอมาถึงตรงนี้ โซ่7 1 2 3 4 5 6 7โซ่7แล้วก็ X ลง โซ่4 X ลงช่องถัดไปแถวนี้นะคะช่องโซ่นี้จะเหลืออยู่1ช่องนะคะช่องโซ่ที่เป็นโซ่4ตรงนี้ โซ่7 1 2 3 4 5 6 7โซ่7 2 F ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ โซ่3 F 2ครั้ง พอมาถึงตรงนี้ ก็ทำเหมือนกันกับตรงนี้ ก็คือโซ่4 F ลงในช่องตรงนี้5ครั้ง 1 2 3 4 5โซ่4 F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง ลายแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะคะ จบแถวที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่11ขึ้นต้นแถวเราขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนห่วงไป2ครั้งก่อน ขึ้นต้นแถวที่11ด้วยโซ่3 F โซ่3 F 2ครั้ง โซ่3พอโซ่3แล้วเราก็ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แทงลงบนหลักแรก แถวนี้จะตรงนี้จะเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งหรือว่าพอ2คอนะคะ โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลงหลักที่2แบบนี้ โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลงหลักที่3โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลงหลักที่4โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลงหลักที่5 นี่นะคะแถวนี้จะเป็นแบบนี้ พอ2คอเฉพาะตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็พอ1คอธรรมดาหรือว่า F นะคะตรงนี้ โซ่3พอได้แบบนี้ก็โซ่3โซ่3แล้วก็ F F ในช่องนี้2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง
ไม่เอายังอ่ะไม่ไง
จากนั้น
มันน่ะม้วน ม้วน มาลงมา
ตรงนี้นะคะเราจะใช้โซ่ ตรงนี้นะคะโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงที่ช่องตรงนี้ โซ่3
กูเป็นน้องไหมกู
พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลงตรงช่องเดิม เป็นแบบนี้นะคะ
โอ้น้องเลยน้องเลย
จากนั้นก็โซ่4เฉพาะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ที่จะใช้พอ2คอนะคะ ส่วนบริเวณลายตรงนี้กับตรงนี้ใช้พอ1คอหรือว่า F เหมือนเดิมนะคะ ดูดีๆนะคะแถวนี้จะมี เพิ่ม ช่วงลายที่เป็น พอ2คอขึ้นมา ลายตรงนี้คือถักเหมือนเดิมไปเลยนะคะ พอ2F 2ครั้งโซ่3แล้วก็ F 2ครั้ง เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกครั้งนะคะถักแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลง โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลง โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงลง ทำจนครบ5หลักนะคะ
มาลูกมาเร็ว
นี่นะคะพอได้แบบนี้เหมือนกันกับตรงนี้ เราก็ โซ่3ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม F 2ครั้ง โซ่2และโซ่3นะคะ F 2ครั้ง
น้องไปเนี่ย
ลายแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะกลับมาจบแถวให้ดูกัน เราก็จบแถวที่11แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่12เราทำเหมือนเดิมเลยเลื่อนห่วงมา2ครั้งนะคะเริ่มต้นแถวด้วยโซ่3 F โซ่3 F 2ครั้ง โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ เราจะทำ F ตรงหลักนะคะ ทำ F บนหลัก1ครั้งแล้วก็ทำในช่องนะคะ2ครั้ง F บนหลักนะคะ F ในช่อง2ครั้ง ทำจนครบทุกหลักนะคะ ตรงไหนที่เป็นหลักเราก็ทำ F 1ครั้ง แบบนี้ ส่วนในช่องนะคะเราก็ทำ F 2ครั้ง F บนหลัก F 2ครั้ง F บนหลักนะคะ F 2ครั้ง F บนหลัก จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิม F 2ครั้ง โซ่3 F ซ้ำ2ครั้ง ได้แบบนี้นะคะแถวนี้ เสร็จแล้วเราก็โซ่6พอมาถึงตรงนี้เราก็ พันหัวเข็ม2ครั้งหรือว่าพอ2คอนะคะลงตรงช่องเลย ตรงนี้ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ในแถวที่12โซ่6จากนั้นตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมโซ่3พอโซ่3เราก็ทำเหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะตรงลายนะคะถักเหมือนเดิมถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ ลายจะเป็นประมาณนี้นะคะถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ถักจนมาถึงตรงนี้นะคะ พอเราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะจบแถวนะคะ อันนี้เราโซ่6แล้วเราก็ พอ2คอนะคะลงในช่องนี้ ขออภัยนะคะมืดหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้มันถ่ายตอนกลางคืน ไม่ค่อยมีเวลาถักตอนกลางวันนะคะก็เลยถักตอนกลางคืนด้วย แต่ก็ยังพอมองออกอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ออกก็ขออภัยนะคะโซ่6เลื่อนห่วงติดกับโซ่3ที่เราเริ่มต้น จากนั้น จบแถวที่12นะคะต่อไปเราจะถักในแถวที่13แถวที่13นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะเวลาขึ้นต้นแถวนะคะ ก็คือจะ เลื่อนห่วงไปข้างหน้า2ครั้ง การขึ้นแถวนะคะจะถักแบบนี้ทุกแถว เลื่อนห่วงมา2ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นเหมือนเดิมก็คือโซ่3เดี๋ยวนะคะเราเลื่อนเข็มกลัดขึ้นมานิดนึงก่อน นี่นะคะ เริ่มต้นแถวที่13โซ่3 F โซ่3 F 2ครั้ง เสร็จแล้วก็โซ่3โซ่3คราวนี้เราจะทำ x นะคะ ลงที่หลักแรกนะคะตรงนี้ แทงเข็มลงไป ถัก x นะคะตรงนี้ เสร็จแล้วก็ถักโซ่3 โซ่3เราจะเว้น1หลักนะคะลงหลักที่2 x ลงหลักที่2ตรงนี้ โซ่3เว้น1หลักลงหลักที่2ถัก x นะคะ ถักแบบนี้วนไปจนครบทุกหลักนะคะ โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x นะคะโดยเว้นด้านล่าง1หลัก ถักจนครบเลยนะคะ นี่นะคะครบหลักสุดท้ายแล้วจะได้ช่องโซ่นะคะแบบนี้นะคะทั้งหมด6ช่องนะคะ จากนั้นก็โซ่3ผ่านหัวเข็ม1ครั้ง F 2ครั้ง โซ่3 F 2ครั้ง โซ่3คราวนี้เราจะ X ลงในช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่5 X ลงในช่องนี้ โซ่3นี่นะคะ พอโซ่3พอมาถึงตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิม ตัวกั้นเราถักเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ ถักเหมือนเดิมจะใช้คอ1คอนะคะตรงนี้ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถว นี่นะคะเราก็ถักเรื่อยๆมาจนจะจบแถวแล้ว จบแถวด้วยโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงติดกับโซ่3แรกที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ จบแถวที่13เดี๋ยวเราจะกลับมาดูแถวที่14ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ